หลานเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเจ้าอันนี้หมันควันยืนปักสองเจ้าเด้อ
นี่แหละ
ยืนมันยืน
แม่เฒ่าจันทร์สิมาแหละ
โอ้ย
แล้วสิมาแล้ว
ยืน
ฮะ
มันจะจันมาเอา
เอาปักสองว่าเมียน้อยเมียใหญ่แล้วบักงามๆเลย
แล้วตุ้ยแล้วรวยแล้วเดี๋ยวนี้
เอา
ยายจันไปที่ใด
เราขาวเออ
อาจารย์ไปมาเฮ็ดหยัง
โอ้ยเรามาเฮือนปะเท่าแล้วล่ะถามข่าว
อืม
จะเป็นของโพให้แก่ลูกแก่หลานเด้
เพิ่นสิมาหลินน้ำเฮา
อืม
อ
พอจะใส่
อ่า
เอาฮดลูกฮด
อ่ะโห
ขอบุญขอบคุณนะอีตา ให้เฮาอยู่ดีมีแฮงพ่อแม่เฮาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเด้อ
อืมเอา
อีตาให้แม่เฒ่าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง
ลูกหลานก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยให้หั่งให้มี
สุขภาพแข็งแรง
เออ
พยาธิแล้วเด็กอะไว้เศร้าไว้บ๊ายบาย
เออ
อยู่
บอกเป็น
อยู่กับเรามันนาน
เดี๋ยวเช้าจะหุ่นนักเนี่ย จริงมันจะหมูเบา
อ่ะฮด ฮดแล้วเนาะ
พูดนักเลย
ฮดหลายๆในอันน้ำสิบ่เบิด
แต่เช้าหูเบาเหรอ
เจ้าจะหนูหนู
อืม
อีตาให้แม่เฒ่าอยู่ดีมีแฮงแล้วว่า
ๆว้าวนะแม่
เราบ่เป็นเลย
อายุหมัน
อ้าว พ่อก็อโหสิแก่ให้ลูกให้หลาน
แน่ล่ะ
บ่ให้มีบาปมีกรรมเหมือนแต่พวกเจ้ามีแต่ความสุข
ขอบุญขอคุณนำอีตา
ให้พวกเจ้าห่างมีให้ตาได้เบิ่งได้แย่งพวกเจ้าหา แล้วก็หลานชื่อต่อบัดนี้เบิ่งตา
ถ้าเบิ่งร้านเคยถ้าเบิ่งร้านผู้แล้วเนาะ
ต่อ เออตาเบิ่งหลานตาเบิ่งเล่นพุ่นละ
ใช้โทรศัพท์คุณ
เด้
นำอีหลา
เออ
มาฮดอีหลาบัดนี้ให้แป๊บขึ้นไปไลฟ์ ขึ้นไปถ่าย ไปซอคนแหละ
โอ้พัดลมก็บ่เปิดเลย เสียบดีกว่าพัดลมนะ
เสียพัดลมในละหน่อย
อ้าวอีตาเอ้ยเจ้าหดเอาตาใส่เจ้า ใหญ่เป็นชาวลูกเลยอีตาได้พึ่งพาอาศัยได้ลูกเอ้ย
ใครอยู่บ่เห็นอันล้างตีนเรา
ให้อยู่นำพ่อนำแม่เจ้าหั่งให้มีหมดทุกคู่ทุกคนนั่นล่ะ ให้พวกเจ้ามีความสุขความเจริญความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีได้พวกเจ้าก็ได้ เออ
อืม
ล้างตีนแล้วล้างตีนล้างให้น้ำ เด้ออายุหมาไปเงิน มาตีนนะตีนไปเฮ็ดทานตีนดุๆนะ มา
เอาเฮาเลยเบิ่งนั่นน่ะ
มากวน ให้เอาจะดีมีแฮงเด้อมันยืนคือเจ้านั่นแหละสุขภาพแข็งแรงเด้อ
อืม
เอาวัดลูกวัดวัดให้มันหมดน้ำรถพ้นให้มัน
โอ้แต่มันหมดเลย
เอาวัดเอา
หมดนะลูกเอาข่าววัดสองตีน
เราเข้าเบิดโลด
เขาวัดสองตีนนั่น
แต่ก็มันหมดน่ะ
เขานี่ เอาฮุบได้อีลาตีนเนี่ยขี้ไล่นะ
เออมันยืนคือเจ้าเด้อ
หกหกหก
เออ
หกตีแล้วนะ
เดี๋ยวคุณรถ
เป็นสาวหลวงสุขภาพแข็งแรงหายสะหอมเถิดล่ะดีให้เศร้า น้ำศักดิ์สิทธิ์ให้อยู่ดีมีแห้งอายุมันขวัญยืนเด้อได้ผัวรวยๆมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ว้า
มาลงมาอีกนะ น้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกให้เต้าอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพแข็งแรงอะให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายได้ไป
อ่า
เดี๋ยวรถให้มันเบิดนะแม่ให้บ่เบิดฮะ
เห็นลาเหตุการณ์ก็ได้ อ่ะฮดให้มันเบิดไผสิฮดอีละหน่อยยังบ่ทันได้ฮดตีนนะ
เอา
เดี๋ยว
ละหน่อยแป๊บนะแม่สุดท้าย
รถให้เบิดรถฮะเอาโอ้ถอกกันรถฮะ
ไม่ดีบัวแม่
เอาเลย
อืม
ก็มันแล้วแหละ
เอา มันยืนนี่ล่ะเอ้ยตาได้พึ่งพาอาศัยเบิ่งนี่ตาเป็นชุดทั่วพุ่นละ ให้เรียนหนังสือมันเก่งเห็นมันได้เป็นเจ้าเป็นนาย เอา ไปดีไม่แห้งเด้อ
บ่พ่อแม่เฒ่าก็สมมาพ่อแม่แบบนี้แหละแบบสมมาพาสมมาอีตานี่แหละ
ให้พวกเจ้ามันพวกเจ้ายืน ให้เป็นโคมไทยเป็นลูกเป็นหลานเด้อ
โอ้ยมันเกิดอย่างนี้
อืม
โอ้ย
ฮะ
แล้ววันนี้เรียบร้อย
เอาเข้ามีเป็นดีแล้วบัดนี้ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีแล้วบัดนี้ มันยืนมันยืน
เดี๋ยวเอาไปซะ โอ้ลงไปต่อ
โหดกกดอกไม้